ลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดนะคะ รูปที่ 2 ไม่มีมุมใดเป็นมุมฉาก ก็คือไม่มีมุมใดที่มีขนาด 90 องศานะคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอลากเส้นดังภาพค่ะ เราจะสร้างมุมให้ใหญ่กว่ามุมฉากนะคะ ลากเส้นดังภาพค่ะ ต่อไปลากเส้นต่อจุดนะคะ ดังภาพค่ะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่ไม่มีมุมใดเป็นมุมฉากดังภาพ